คือฝั่งมนุษย์อะช่วงผมว่าช่วงแรกอะแม่งน่าเบื่อจริงน่าเบื่อแบบ
อืม อืม
ไม่ต้องตัดมาได้ไหมดูแมงมุมยาวๆก่อนเลยพวกเนี้ย ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่
ครับสวัสดีครับ
Freestyle Friday ของเรานะฮะมาเจออีกครั้งทุกวันศุกร์นั่นเองนะครับวันนี้ต้องบอกว่าอยู่บ้านยาวๆ
ใช่ยาวมากกูจำไม่ได้แล้วว่าข้างนอกมันเป็นยังไง
เออ ยาวจัด เออ
เออ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยแบบเฮ้ยหาอะไรดูนะครับผมสักเรื่องหนึ่งนะฮะแน่นอนอยู่กับท่านหลอดนะฮะก็ต้องเป็นเรื่องของมันยังได้อยู่ไหมว่าอนิเมะอะ
อืม ครับ ได้ได้ได้กูเพิ่งดูจบเลย <laughs> เพิ่งดูจบเมื่อสองวันที่แล้วเออ
เออ จะบอกว่าเรื่องนี้จริงๆเราเคยพูดถึงเมื่อโอ้โหนานมากแล้วตอนนั้นมีแค่มังงะเอง
อ่า
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็อนิเมะฉายจบซีซั่นหนึ่งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกดูด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้อ่าก็ช้าหน่อยก็คือฝั่ง
อืม ครับ
Netflix นะครับผมก่อนหน้ามันลงกับอะไรนะบิลิบิลิป่ะ
น่าจะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ดูครบ
จำไม่ได้เออนะครับใช่นะฮะก็กับเรื่องแมงมุมแล้วไงข้องใจลัก
อ่า Netflix ก็ครบละ <chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ นะฮะต้องบอกว่าเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นอีกหนึ่งแนวจำเจอีกแล้วพ
<chuckles> อืมู
ดพูดอย่างนี้เลยต่างโลก
ใช่ อ่าต่างโลกเก็บเวล
มี status มี skill เนาะเออนะครับผมต้องบอกว่าแกนหลักไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ใดๆนะฮะเพียงแต่ว่าความที่เรื่องนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านก็คืออ่าในช่วงแรกๆนะครับผมเราจะได้เห็นตัวเอกเป็นแมงมุมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่อาร์ตไม่ได้ดูไม่ได้ดูแน่
อืม อืม ดูดูไม่ได้กูว่าดูน่าจะช็อกอะเพราะแม่งเยอะหาย
ๆตาย หลายหลายๆฉากที่กูบอกเลย
โดยเฉพาะไอไอไอมาเตอร์มันอะ
เออ
แม่ง
อย่าว่าแต่มาเธอร์เลยแค่ตอนแรกที่มันออกมาจากไข่กันนะแล้วแบบเดินกันเยอะแยะ
เออยัวเยี้ย
ปิดแล้วพี่อาร์ตปิดแล้วเออ
กูว่า
นะฮะก็
ว่าจริงๆก็ไม่น่าดูตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้ว
เออก็ต้องบอกว่ามันเป็นอันนี้ก็ต้องเป็นคำเตือนก่อนเผื่อใครที่ไม่ได้ดูแล้วเป็น phobia
ครับ
กับแมงมุมหรือว่าเขาเรียกอะไรนะระยาง
เลย <chuckles>
ใช่ระยางแปดขา
อ่าไม่เดี๋ยวระยางมันต้องเป็นแบบเทนทาเคิลป่ะเออหนวดหนวด
เออ หนวดหนวด อ๋อเหรอเออไม่รู้เรียกไม่ถูกแล้วกันเอาเป็นว่าใครอ่าแพ้อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าเห็นรูปแมงมุมหรืออะไรก็ตามที่ลักษณะเหมือนแมงมุมแล้วเกิดอาการเขาเรียกอะไรขนลุกขนพองกลัว
เออ อ่า อืม phobia กลัว
เออนะครับผม
อย่าหาทำนะฮะอย่าหาดูนะฮะเรื่องนี้เตือนไว้ก่อนเลยเพราะมันเยอะมาก
เออ เพราะ เพราะว่าต้องต้องบอกว่าต้องเป็นเรื่องที่ชมนะซี
อืม
จี แมงมุมมึงทำโคตรดีเลย
ใช่ใช่ใช่
แมงมุมมันมีหลายหลายแบบอะไรบอกไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เข้าเรื่องนะมันมีหลายแบบหลายขนาดแล้วก็หลายตัวด้วยคือต้องบอกว่าซี
อืม อืม อ่า
จี ที่เขาทำออกมามันเป็น ทรี ดี อ่ะ
อืม
อุ้ยดีนะงานคุณภาพ
เออมี texture อะไรพวกนี้มีขนมีอะไร <chuckles> แบบหยองอ่ะถ้าใคร phobia
เออ เออใช่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้เตือนไว้ก่อนนะฮะไม่เหมาะกับคนที่กลัวแมงมุมนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับผมเอาเรื่องย่อกันก่อนเรายังจะไม่แบบรีวิวหรือแนะนำหรืออะไรกันตอนนี้เท่าไหร่นะฮะเรื่องย่อก็คือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องเรียนมัธยมแห่งหนึ่งอยู่ดีเกิดระเบิดตุ้มเอาเกิดใหม่เป็นแมงมุมใช่แค่นั้นแหละเออนะครับ
อืม อ่า <chuckles> เออ
เรื่องย่อมีแค่นี้เลยเว้ยแล้วก็
เพราะว่าว่ามันบอกอะไรมากไม่ได้นะหลังจากนี้คือ
ใช่ เออ นะฮะ ก็เอาจริงๆคือมันเป็นอ่ะอย่างที่บอกไปตอนแรกมันมีมันเป็นเรื่องที่แบบว่าการเอาตัวรอดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปเกิดใหม่เป็นแมงมุมในโลกแฟนตาซีนะครับผมในนั้นมีแบบมีปีศาจมี
อืม อ่า
monster นะอยู่ใน dungeon
อืม มันเหมือนอยู่ใน dungeon อ่ะอ่าอารมณ์มันจะคล้ายๆไออนิเมะอาชีพกระจอกอะที่มันอยู่ใน dungeon ตอนแรกๆอะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับแต่ว่าใช้คำว่าตัวเอกแล้วกัน
เออ อืม
เกิดมาเป็นแมงมุมเกิดมาถึงแบบอุ้ยเพื่อนเต็มไปหมดเลยเอออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วตัวเองก็แบบเอ้ากูเป็นแมงมุมแล้วนี่นะครับผมแล้วก็อ่ะอย่างที่บอกไปมันมีเรื่องของระบบ skill อะไรเข้ามาทั้งตลอดทั้งเรื่องนะครับผมน่าจะทั้งซีซั่นเนี่ยอ่าคุณจะได้ดูการเอาชีวิตรอดแล้วก็เก็บ level up level ฝ่าฟันอุปสรรคของน้องแมงมุมด้วยความที่ตัวเอกตอนแรกอ่ะมันจะไม่บอกว่ามันชื่ออะไรมันไม่ได้มาถึงว่าแบบแนะนำเอาโอเคฉันชื่อนี้นะนามสกุลนี้นะฉันเป็นนักเรียนที่นี่นะอยู่ดีๆฉันมาเกิดใหม่นี่แล้วกลายเป็นแมงมุมมันไม่พูดเลยเว้ยมันจะใช้ตัวแทนตัวเองว่าฉันหรือว่าตาชิอ่าอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า เพราะมันเหมือนเป็นคนเล่าเรื่องอะนะเออ
เออใช่ใช่ซึ่งต้องบอกว่าใครที่อ่านเวอร์ชันมังงะมาก่อนกับทางสำนักพิมพ์ฟินิกซ์หรือว่านกไฟนกย่างแล้วแต่จะเรียกกันอ่ะการเล่าเรื่องของฝั่งอนิเมะเนี่ยจะไม่เหมือนในมังงะซะทีเดียวนะครับเพราะว่าฝั่งมังงะเนี่ยเขาจะเล่าแบบโฟกัสอยู่ที่อ่าหลายเล่มเลยนะเล่มเล็กโดยเฉพาะอ่าไม่เกินสิบเล่มนะครับผมซึ่งเยอะนะไม่เกินสิบเล่มแรกเนี่ยเขาจะโฟกัสอยู่ที่ตัวน้องแมงมุมแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ล้วนเลยใช่ไหม
แทบจะล้วนผมผมอ่านไปประมาณแปดเก้าเล่มมั้งน่าจะไม่ผิดแต่ตอนนี้มันออกถึงกี่เล่มผมไม่แน่ใจแล้วนะเออพอดีดองดองไว้อยู่ซึ่งเขาจะเล่าแต่ฝั่งตัวน้องแมงมุมแบบแทบจะร้อยอ่ะอืมมันจะมันเหมือนมันจะมีเป็นเหมือนแบบเป็นท้ายเล่มอ่ะช็อตเล็กๆท้ายเล่มว่าแบบเฮ้ยมันมี
อืม อืม อ๋อเป็นเหมือนตอนพิเศษนิดๆหน่อย
อ่าเออเออเออตัวละครอื่นอยู่นะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เหลือนี่แทบจะแบบโฟกัสที่แมงมุมอย่างเดียวเพียวๆเลยนะครับผมแต่ว่าอนิเมะเนี่ยตอนแรกเลยนะเล่าไม่เหมือนละ
ๆอืม อ่าใช่
ก็เราจะเข้าเรื่องกันนะฮะอย่างที่บอกไปมาเกิดใหม่เป็นแมงมุมนะครับผมคนดูอนิเมะเนี่ยดูแค่ตอนแรกก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยแม่งไม่ได้มีแค่คนเดียวที่มาเกิดใหม่เออนะครับ
เพราะว่าแป๊บๆก็ตัดมาให้ดูเลยว่ามันมีอีกสถานการณ์หนึ่งอยู่
ใช่นะครับผมก็คือเหล่าอ่าเพื่อนๆคนอื่นในห้องเอาง่ายๆก็คือมีหลายคนในห้อง
อ่า อืม อืม
ซึ่งเอาจริงๆคุณดูตอนแรกคุณก็น่าจะพอเดาได้แล้วแหละว่าแบบเฮ้ยแทบจะทั้งห้องเนี่ยมันโดนอยู่ดีเกิดระเบิดตู้มอะไรขึ้นมาไม่รู้เกิดใหม่หมดเลย
อ่า เออ สวยชิบหายแล้วตายอยู่ห้องเดียว
ทั้งห้องก็คือนักเรียนในห้องนั้นอ่ะมีกี่คนไม่รู้นะครับผมอยู่ดีๆมาเกิดใหม่เพียงแต่ว่าตัวเอกที่อ่าเรื่องเขาโฟกัสเนี่ยก็คือมาเกิดใหม่เป็นแมงมุมกระจอกตัวกระจอกกระจอกเลยใน
อืม
dungeon แต่ว่าเด็กคนอื่นๆนะฮะไปเกิดใหม่เป็นอ่าเขาเรียกเลยองค์ชายบ้างเป็น
เป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นส่วนใหญ่
เออเป็นขุนนางบ้างเออนะครับแล้วก็มีแปลกๆอย่างเป็นเป็นมังกรก็มี
อ่าหรือแบบผู้ชายไปเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนั้น
อ่าเป็น ใช่ใช่ใช่นะครับผมแต่แน่นอนเขาก็แบบชีวิตดีกว่าตัวเอก
อืม อืม
พอมันเผยแกปตรงนี้มามันกลายเป็นแบบว่าอ่ะอนิเมะสองเส้นเหตุการณ์
สอง เรื่องราวแล้วกันเออสองสองเรื่อง
เออสองเรื่องราวให้ให้เล่านะครับผมก็คือเขาจะเล่าสลับไปสลับมานะฮะก็คือกลุ่มตัวฝั่งอ่าที่มาเกิดใหม่เป็นมนุษย์เออนะครับกับอ่าตัวน้องต้องนะครับผมเกิดเป็นแมงมุมแต่ว่าแน่นอนหลักๆแล้วมันก็จะไปโฟกัสอยู่ที่ฝั่งแมงมุมเป็นหลักนะฮะสำหรับฝั่งอ่าอนิเมะเออนะครับผมทีนี้ไอสิ่งที่มันไม่เหมือนใครก็คือความเป็นแมงมุมอันนี้ที่ที่ผมชอบเลยนะสำหรับเรื่องนี้คือปกติตัวเอกเรื่องอื่นใช่ไหมมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเกิดใหม่เออคือมันจะแบบ
อืม แล้วก็ น้องแมงมุม อืม อืม เป็นคน เออ ส่วนใหญ่เป็นคนนั่นแหละ
อ่ะหรือเออหรือไม่ก็เป็นสลามอะไรเงี้ยอ่ะเรื่องนี้มันอาจจะใกล้เคียงสลามแต่ว่าเรื่องนี้มันช่วงแรกๆอ่ะผมชอบ
อืม
energy ตรงที่ว่าแม่งคือการดิ้นรนอ่ะ
อืมมัน survival นะเพราะว่ามันไม่ได้เก่งคือมันก็คือแมงมุม
เออ
status กีตัวหนึ่งอะ
อืม
ที่ที่แค่มีสมองของมนุษย์เฉย
ใช่นะครับผมแล้วก็มีระบบ skill เพิ่มเข้ามาทำให้มันเหนือกว่าไอ้นี่ทั่วไปแต่ว่าไอ้ระบบ skill ที่เพิ่มเข้ามามันไม่ได้ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว โอ พี ตั้งแต่แรกอืมเพราะว่ามันต้องแบบเออมานั่งดูนั่งอ่านแล้วขอโทษนะฮะ
ๆ
skill ในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห
ใครออกแบบ ยู ไอ ไว้ ไอ้ skill เลย
เออ คืองี้ว่าไอ้เวอร์ชันนิยายผมยังไม่ได้อ่าน
เออเออ
อย่าว่าแต่ในเมะเลยเราเห็นแบบเห็นมันขึ้นเป็นตัวหนังสือตัวรายละเอียด
อืม
skill อะไรมาฮะในมังงะเขาจะทำบางทีเขาจะทำเป็นกรอบด้วย
อ่าอ่า
เออแรกๆยังอ่านอยู่เล่มแรกๆอ่านอยู่มี skill แล้วหลังๆกูไม่อ่านละกู
อืม ไม่แต่แต่คือจอแบบจอสิบหกต่อเก้าก็คือเต็ม
แม่งเยอะมากเยอะแบบโอ้โห
เออคือถ้าถ้าเป็นภาษาไทยคือยังน่าจะต้องกดกด pause แล้วก็นั่งอ่านอะแต่พอมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเออช่างมันเถอะ
อืมอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะก็คือเยอะแบบเยอะมากนะฮะกิมมิคช่วงแรกมันเป็นสิ่งที่ผมว่าคนมาดูอ่ะหรือว่าคนมาเริ่มอ่านเรื่องนี้มันเอาอยู่เลยนะคือเฮ้ยเออแม่งลำบากชิบหายเลยว่ะเป็นแมงมุมเนี่ยแล้ววิธีการสู้มันก็เป็นวิธีการสู้แบบแมงมุมด้วยนะเออผมชอบ feel ที่แบบว่าห้อยโหนทำใยสร้างกับดงกับดัก
ใช้พิษ
เออเออมีหลายขา
อ่า คือมีแบบ เออต้องเอาตัวรอดต้องตัดบางส่วนตัวเองทิ้งเอาตัวรอด
เออ ใช่ตัดขาตัวเองทิ้งมีอะไรให้กินก็ต้องกินเออแล้วชอบการกินมากการเอาตัวรอดของแมงมุมนะฮะในช่วงแรกๆมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสู้กิน up level ลอกคราบอีโว
เออลอกคราบ
เออแล้วก็อีโวพัฒนาร่างนะฮะผมซึ่งมันมาสนุกตรงนี้เลยแบบแบบอยากรู้ว่าตัวนี้มันจะแบบพอเป็นมันสมองของมนุษย์อ่ะมันจะเลือกอีโวไปทางไหนอะไรยังไงเออ
แล้วจะเอาตัวรอดยังไงจากรอบข้างก็ต้องยอมรับว่ารอบข้างมันมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
คือไม่ไม่แปลกที่เกิดมาแล้วมันกินกันเองเลยอะเพราะว่าออกไปกินคนอื่นก็คือไม่รอดเพราะว่าสัตว์ประหลาดในใน dungeon คือมันเก่งกว่าหมดอะถ้าเป็นแบบปล่อยแมงมุมตัวอื่นไปสู้กับไอ้มอนตัวอื่นเงี้ยที่มันอะอย่างแรกตัวแรกๆเป็นกบเงี้ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ฉลาดพอแต่อันนี่มันมีมันสมองของมนุษย์ไงเออมันก็เลยแบบหัดวางกับดักหัดอะไรมันคือต้องรอด
ต้องรอดเออไม่สู้ก็ไม่รอด
เออ ใช่มันคือต้องรอดนะฮะแล้วแบบคือด้วยความเป็นมนุษย์มันก็ต้องแบบแบบอยากออกไปท่องโลกกว้าง
อืมอยากออกไปอยู่ข้างนอกหรืออยากไปกินอาหารที่มันดีกว่านี้อยากง่ายๆก็คืออยากอยากไปมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมในที่มันอยู่ใน
ใช่ ใช่
dungeon นะ
ใช่ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นแมงมุมก็ตามนะฮะซึ่งเอาจริงๆคือวัตถุประสงค์ ของตัวเอกอ่ะแม่งคือแบบตัวเอก character แม่งกาวมากนะ
เออ
แม่งกาวแล้วแม่งเพ้อเจ้อด้วย
มันเป็นเหมือนคน introvert หน่อยๆแบบคุยไม่เก่งพูดกับคนอื่นไม่เป็นแต่ว่าคือเหมือนจะฟุ้งซ่านอยู่กับตัวเองซึ่งซึ่งมันคือความบันเทิงอย่างหนึ่งเลยนะในในช่วงดู
อืม นะฮะมัน ถูก character ของตัวน้องแมงมุมนี่ต้องบอกเลยว่าแบบเออผมว่าหลายๆคนเอาอยู่แล้วเอาจริงๆมาพอมันฟุบกลับไปฝั่งไอ้ตัวมนุษย์อะไอ้พวกขุนนางพวกอะไรอะ
ตัวละคร อืม
รำคาญว่ะเอาจริงมา
เอ้ยแต่ผมผมเป็นคนที่ชอบตอนตอนที่มันสับอันนิดนึงมันเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเพราะว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะพอเดาได้ว่าเดี๋ยวน้องแมงมุมมันจะต้องเก่งขึ้นจนสามารถออกไปได้เลยวันนี้แต่ว่ามันในขณะเดียวกันเอ่อฝั่งคนมันก็จะเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาเยอะขึ้นเลยวันนี้ซึ่งตอนแรกๆผมก็เบื่อแหละแต่ว่าพอหลังๆก็เออก็ก็ดูเหมือนมันมันสับรสชาติได้ดีช่วงกลางๆเรื่อง
อ่า อืม อ่า อืม เอาไอ้นี่หน่อยเดียวคือผมรำรำคาญในตัวหนึ่งในตัวเอกที่ชื่อชุน
เออเออเออเหมือนตัวเอกอ่ะเขาพยายามให้มันเป็นเป็น stereotype ของผู้กล้า
ใช่คืองี้อ่าอธิบายง่ายๆคือโชเนนแบบโชเนนแบบจ๋า
ใช่ใช่
จ๋าคือเราเหมือนดูอนิเมะสองเรื่องเลยอะดูแมงมุมอ่ะแม่งคือเรื่องหนึ่งพอกลับมาไอ้ฝั่งผู้กล้าฝั่งตัวฝั่งมนุษย์อ่ะแม่งคืออนิเมะอีกเรื่อง feel แม่งต่างกันเลย
คนละคนละ feel อืม
เออไอไอฝั่งมนุษย์มันจะแบบอะไรนะโอ้โหเกิดปีศาจด้วยลูกหลานเราต้องฝึกฝนนะเราต้องเก่งขึ้นนะมันมีเรื่องของ
อืม เออ
skill เรื่องของเพื่อนๆคนอื่นในห้องอะไรแบบนี้นะครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรนะมาเกิดใหม่เหมือนกันแล้วแบบเออกับปมนั่นปมนี่ปุ๊บปุ๊บมันคือต่างโลกน่าเบื่อเลยอะผมใช้คำนี้เลย
อืม เออใช่ใช่มันคือ
เออ
stereotype ของต่างโลกคือมีทุกอย่างที่
อืม
เอ่อความเป็น original ของต่างโลกอะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจงใจให้ไอไอชุน <laughs> คือคือเป็นแบบพระเอกพระเอกไปเลยอะจงใจให้มัน
ใช่ ใช่
character ขัดกับแมงมุมไปเลย
ใช่แต่ว่าแบบเออพอมาดูฝั่งแมงมุมมันคืออีก feel มันคือแบบเฮ้ยแม่งคือรสชาติใหม่ว่ะมันคือเอาตัวรอดว่ะดิ้นรนเออตลกมีปริศนามีความลงความลับของ
อืม
skill อะไรอย่างนี้เออนะฮะแต่ไอ้ฝั่งฝั่งมนุษย์ก็มีนะฝั่งมนุษย์ก็มีความลับเหมือนกันอืมแต่ว่าฝั่งมนุษย์แบบความลับมันดูแบบไม่ค่อยอยากรู้อะอะไรประมาณนั้นก็คือแต่อันนี้ผมเลยพอเข้าใจเลยเว้ยว่าเนี่ยพูดมาตั้งนานเลยพอเข้าใจว่าทำไมฝั่งมังงะเลือกที่จะเล่าแต่น้องแมงมุมเป็นหลักอืม
เออ มี คือฝั่งมนุษย์อะช่วงผมว่าช่วงแรกอะแม่งน่าเบื่อจริงน่าเบื่อแบบ
อืม
ไม่ต้องตัดมาได้ไหมดูแมงมุมยาวๆก่อนเลยพวกเนี้ยจนมาเริ่มมามีเหตุการณ์นั่นแหละถึงถึงเริ่มแบบอ่าโอเคพอได้แล้วพอมันจะเริ่มเชื่อมเรื่องกันอะ
ก็คือกว่าในเมกว่าจะเชื่อมนะฮะก็คือตอนสุดท้ายเลย
เออแต่ว่ามันก็จะมีมันจะเริ่มแบบกลางๆที่จะเริ่มแบบดูรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรละ
อืม อ่า มันจะพอคาดเดาเอาจริงๆถ้าถ้าคุณดูอนิเมะไปมันมีอะไรให้พอคาดเดาด้วยนะพอคาดเดาแล้วก็แบบเอ้ยไอ้นี่มันต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยอ่าแต่จริงไม่ใช่มีมีพลิกมี
อืม อ่า อ่ามีล็อกหลบนิดนึง
เออล็อกหลบนิดนึงเออนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่วิธีการเล่าเรื่องก็คือดูเจ๋งดีอืมนะครับผมสำหรับในเวอร์ชันอนิเมะแต่อย่างที่บอกด้วยบทแรกๆอาจจะเวลาคุณดูแล้วรำคาญฝั่งไอ้มนุษย์ฝั่งไอ้ผู้กล้าแม่งโชเนนแบบโชเนนโชเนนมันคือแบบดูแล้วแบบเว้ยโชเนนอะไรขนาดนั้นนะอืมนะครับผมประมาณนั้นนะฮะถามหลอดก่อนกับเรื่องแมงมุมชอบอะไรไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เออ อืม อืม ครับ ผมชอบงานภาพช่วงยี่สิบตอนแรก <laughs> จริงๆถ้าระบุจริงๆก็คือช่วง cour แรกของมันอะช่วง สิบสี่ตอนแรกมันเป็นช่วงที่สามารถทำงานภาพได้ดี
อืม อืม
เกินมาตรฐานคืองี้คือผมมันจะตั้งมาตรฐานไว้ว่าถ้าเป็นอนิเมะที่ทำจากมังงะหรือนิยายอ่ะมันจะมีความแบบเป็นอนิเมะโปรโมทที่นึงอ่ะซึ่งมันหายากมากๆที่จะมีอนิเมะที่ทำแบบตั้งใจทำเพื่อให้มันเป็นอนิเมะจริงๆไม่ใช่อนิเมะเพื่อโปรโมทเพราะงั้นเออถ้าไปสังเกตหลายๆเรื่องที่เป็นอนิเมะที่ทำจากมังงะหรือนิยายเหมือนกันนะครับมันเราจะเห็นว่าหลายๆเรื่องเลยมันไม่ได้เน้นเรื่องงานภาพเลยเน้นขายตัวละครเน้นขายเนื้อเรื่องบางจุดไปแต่ว่าความเป็นแอนิเมชันไม่ค่อยใส่ใจในการทำเลยแต่ว่าของแมงมุมอ่ะดีมากๆเลยตอนสิบสี่ยี่สิบตอนแรกอ่ะคือดีจัดเลยดีรู้สึกว่าโอเคถ้าเต็มร้อยมันน่าจะได้สักประมาณแปดสิบ
อืม อ่า อืม อืม
up อ่ะคือเรื่องงานภาพเอ่อ motion กราฟิกหรือแบบการขยับเขยื้อนฉากแสงเงาอะไรพวกเนี้ยเออซึ่งกลายเป็นว่าพอดูจนจบอ่ะแม่งกลายเป็นอีกลมหนึ่งเพราะว่าสี่ตอนสุดท้ายดันแบบเผาแบบเหมือนโยนให้คนละทีมมาทำ
อืม ต้องต้องบอกว่าคือแอนิเมะเรื่องนี้นะฮะอย่างที่บอกไปมันมีการอ่ะ ทู ดี ปกติแล้วก็มีเอา
อืม
สาม ดี นะครับผมเข้ามาปนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางฉากเราจะเห็นตัวละครหนึ่งตัวละครเดิมเลยนะฮะเป็น ทู ดี แล้วมันฟึบไปอีกอีกฉากหนึ่งเราจะเห็นตัวเดิมเลยแต่เป็นแบบ
อืม
ทรี ดี ซึ่ง ทรี ดี อ่ะเท่าที่ผมสังเกตกับเรื่องเนี้ยทำสีหน้าท่าทางตัวละครไม่ค่อยดีแล้วก็ปัญหาเดิมของ ทรี ดี คือเฟรมจะช้าคือปกติเป็น ทู ดี frame rate มันจะดูไหลลื่นกว่านะฮะเวลาตัวละครมันเคลื่อนไหวหรืออะไรแต่พอเป็น ทรี ดี ปั๊บบางฉากกูรู้เลยว่ามึงมึงเลื่อนแบบอืมมึงมึงเอาตัวละครยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมึงเลื่อนอย่างเงี้ยเลยอะทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอะเออแต่แบบมึงเลื่อนอย่างนี้แต่แบบฉากมึงหมุนอะฉาก
อืม
ทู ดี มึงหมุน
อืม
หรือแบบขยายซูมหรืออะไรตามแพนกล้องอะไรเงี้ยเออมันได้เห็นได้ดูแบบอะไรวะนะฮะและยิ่งฉากตอนท้ายๆเรื่องที่เป็นแบบสู้ๆกันแบบสเกลใหญ่ๆแอคชั่นเยอะๆ
เออ เขาเออ
โอ้โห
คือท้ายเรื่องมันคือไคลแม็กที่เรื่องราวที่เล่ามายี่สิบกว่าตอนแม่งจะต้องมาบรรจบกัน
เออ
แม่งคือไคลแม็กที่มีฉากแอคชั่นเยอะมีสงครามมีนู่นนั่นนี่
อืม
แม่งแบบคุณภาพตกจนน่าเกลียดดูแล้วหงุดหงิดฉากนี่ก็คือแบบน้ำลายยืดเลยอย่างมึงว่า <laughs> คือแบบ element ประกอบฉาก object ต่างๆหรือแบบการเคลื่อนไหวของตัวละครหรือลายเส้นน่ะที่มันเปลี่ยนหน้าเบี้ยวเงี้ยอย่างเยอะเลยเหมือนเหมือนคุณทำสี่ตอนใน week เดียวอะไม่รู้ดิคือ
เดี๋ยว
มันตกตกจัดตกแบบน่าเกลียดไปเลยอะ
อย่าว่าแต่นี่เลยสีเกาะตัวละครสีชุดตัวละครอ่ะ ทูดี
เออ
สีหนึ่งแม่งที่เดิมนะฮะไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
เออ
time skip อะไรแต่อย่างใดยืนอยู่ตรงนั้นเลย ทู ดี แม่งสีหนึ่งแต่พอเปลี่ยนเป็น
เออ
ทรี ดี สีมันคนละเฉดเออเหมือนเหมือนคุณดูโจโจ้อะ
เป็นอีกสีหนึ่ง เออเออ
แล้วมันจะอยู่โจโจ้มันจะมีชอบแบบสลับสีแบบ contrast นึกออกป่ะแต่เรื่องนี้มันไม่ได้ทำอย่างนั้นไงแต่คือสีสีตัวละครมันเปลี่ยนอะตลก
มันเลยเป็นความน่าเสียดายอะเพราะว่าผมรู้สึกยี่สิบตอนแรกมันทำมาดีมากเลย
ใช่
ทั้งทั้งแบบเล่าเรื่องหรืองานภาพหรืออะไรพวกเนี้ยก็เลยกลายเป็นไม่รู้ว่าจะแนะนำดีหรือเปล่าคือ
อืม
แฟนผมอะตอนแรกอะเห็นผมดูอะก็เหมือนอยากดูด้วยไงตอนแรกอะอยากแนะนำให้ดูเพราะเออมันมีแมงมุมมันดูน่ารักดีหรือมันอะไรพวกเนี้ยแต่แบบพอดูจนจบอะคือลังเลว่ากูควรแนะนำเปล่าวะเพราะว่าแบบ
อืม อืม ต้องทนตอนตอนหลังๆต้องทนจริง
เออ ทีตอนหลังแม่งสะเทือนใจจริงเว้ยคือโหทำไมมันเละเทะขนาดนี้วะ
แล้วจะบอกว่า character design เรื่องนี้มันดีมากเลยนะเออทั้งฝั่งคนทั้งฝั่งมนุษย์หรือฝั่งแบบ
ใช่
monster อะไรพวกนี้คือโอ้โห
คือคือโคตรเสียของเลยตอนสี่ตอนท้ายนี่
เออสี่ตอนสุดท้ายนี่คือแบบไอไอพวกที่แบบโผล่มาเป็น
ตัว
ทรี ดี อะอะไรก่อน
แล้วเอฟเฟกต์แม่งไม่ดูเหมือนว่าเก่งเลยเอฟเฟกต์การใช้พลังแต่ละตัว <laughs> พอมันเป็น ทรี ดี
เออมันดูแบบกือๆดูเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้จะปารีปาร์กอะ
อืม ใช่ อืม
ถามว่าผมชอบอะไรนี่คือผมยังไงผมก็ยังชอบเรื่องนี้ว่ะ setup ของโลกนี้แม่งดูแบบเป็นต่างโลกที่เขาเรียกว่าอะไรเดียน่าสนใจน่าค้นหาดี
อืมใช่
อืม
ดูคือนั่นแหละมันดีอ่ะก็เลยเสียดายตอนท้ายอ่ะ
ดู เออนะฮะอยากเห็นแบบเขาเรียกอะไรอะจุดสูงสุดของตัวน้องแมงมุมอืมมันเป็นตัวละครที่เราแบบเอาใจช่วยอืม
แล้ว แล้วคือตอนท้ายเฉลยมาเรารู้สึกว่ามันควรจะอลังกว่านี้ป่ะวะถ้าสมมุติมันสามารถอลังกว่านี้ได้แม่งจะดูกระชากอารมณ์ดีมากเลย
ไอ้นี่มาแล้วมันแบบนิดนึง
<laughs> ไม่นิดเนี่ยไม่นิดกูว่าไม่นิดเลย <laughs> ไม่โอเคเลย
นะฮะก็ต้องบอกว่าแต่จริงๆโดยรวมมันก็เป็นเรื่องที่โอเคอยู่นะฮะผมก็อ่าตัวตัวฝั่งแมงมุมมันแบบเป็น
อืม
character ที่ดึงดูดให้เราดูได้เรื่อยๆดีเออนะฮะแต่ว่าฝั่งมนุษย์มันจะน่าเบื่อนิดนึง
ใช่
drop ๆแต่ว่ามันคือการปูแหละเข้าใจเออนะครับผมพอดูจบซีซั่นหนึ่งไปผมว่าซีซั่นสองน่าจะเข้มข้นกว่านี้อืมเพราะว่ามันคลายปมหนึ่งของเรื่องมาละเออนะครับผมว่าแบบเฮ้ยอะไรยังไงเป็นปมใหญ่ของเรื่องจริงๆนะครับผมแล้วก็อ่าให้เห็นว่าแบบเฮ้ยฝั่งมนุษย์กับฝั่งน้องแมงมุมเนี่ยมันมีเป้าหมายกับอะไรที่กับความเข้าใจผิดที่ต่างกัน
อืม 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 อ่าอ่า
ไม่อยาก spoil เยอะละกันนะฮะเพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้ควรต้องหลบ
อืม
spoil นะ
ใช่ใช่เพราะปริศนาค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าวิธีเล่ามันก็เหมือนฝากไว้ให้คิดอะเล่าเล่าแบบลองคิดดูนะว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม เออ ใช่ใช่เพราะว่ากว่ามันจะเฉลยจริงๆว่าแบบเอสองฝั่งกับฝั่งมนุษย์กับฝั่งแมงมุมเนี่ยมันอะไรยังไงนะฮะก็อืมนั่นแหละเออพอพูดไปแล้วมัน
เออ
spoil ทันทีอ่ะเออผมก็ไม่อยาก
อืมใช่ใช่
spoil เยอะแต่ว่ามันมันคือต่างโลกอีกหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับใครที่อยากจะหายาวๆดูสักเรื่องหนึ่งหนึ่งซีซั่น
อืมเราก็ยี่สิบสี่ตอนนะนะก็เออ
ใช่อืมยี่สิบสี่ตอนอีกอย่างคือเพลงมึงเอาเรื่องมาก
ก็ดูได้ยาว <laughs> เออแฟนผมแม่งไม่เคย skip เพลงตอนจบเลย ending นี่แม่งไม่เคย skip เลย <laughs> แม่งดู
โอ้เพลงเพลงแม่งอย่างมัน <laughs> ลองไปหาดูกันนะครับผมใครสะดวกแอปไหนก็จัดไปนะฮะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคนที่อ่านมังงะมาเนี่ยมันจะเอาจริงคนอ่านมังงะแล้วมาดูเมะเหมือนโดน
เออ
spoil
เออ
เหมือนผมอะผมอ่านไปถึงเล่มแปดมั้งหรือเล่มเท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้หรือก่อนหน้านั้นนิดนึงอะหกเจ็ดแถวๆนั้นอะพอมาดูเมะอะ
อ๋อเออวะเพราะมันมีมันมีหน่อยเดียวใช่ไหมมังงะแล้วพอเมะมันแบบแม่งมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
เอางี้ พูดแค่นี้แล้วกันมังงะแม่งพูดถึงแค่ไอ้มังกรดินตัวเดียวแต่พอมาดูไม่เอาอ้าวไอ้นี่มาเหรอเอาไอ้นี่มาแล้วมึงมามาอยู่กันด้วยกันด้วยเหรอคือแบบอุ้ยเต็มไปหมดเลยเออแต่มันไม่มันไม่ใช่
เออ
spoil ที่แบบว่าหนักอะไรขนาดนั้นอืมประมาณนั้นนั่นเองนะฮะก็ก่อนจากการวันนี้อ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าอ่าตัวอนิเมะนะฮะผมมี ยี่สิบสี่ ตอนนะฮะ แล้วก็หลบสปอยให้ดี แต่ว่าอย่างที่บอกย้ำอีกทีใครกลัวแมงมุม
อย่าหาทำ อย่าหาดู ไม่ควร
เพราะว่าเอ้ย เออ ต้องชม ซี จี แมงมุมนะ
เออ ใช่
ทำโคตรดี ยิ่งฉากที่แบบแมงมุมมาเยอะๆเป็นกองทัพอ่ะ
อืม
อุ้ยดีเออ
เออ ดี ๆ ๆ มันเหมือนเอาพลังไปลงตรงนั้นหมดอะ แล้วพอไม่มีแมงมุมแล้วแม่งเหมือนหมดพลังเสียหมด
เออ ดูอลังการดูเท่ดูแบบดูดีเลย อันนี้ต้องต้องต้องชมจริง
เออดู ดูแล้วกลัวแทนคนกลัวแมงมุมอะ
เออ
ขนาดเรา เราไม่ได้กลัวแมงมุมขนาดนั้น แต่เรารู้สึกได้เลยว่า
อ่า
ถ้าคนกลัว ม แมงมุมมาดูแม่ง
ตายกูบอกเลย
ไม่ไหวอะ เออ
มีถีบจอกูใช้คำนี้ดีกว่านะครับผม อันนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องชมนะฮะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะครับ ควร ควรดูจริงสนุกนะครับผมเป็น
ครับ
เป็นการเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยเหมือนอนิเมะเรื่องอื่นนะครับผม แล้วก็
อืม
อ่า มีกิมมิคหลายๆอย่างที่ unique หรือว่าเป็นเอกลักษณ์กว่าการ์ตูนเรื่องอื่น พอสมควรนะฮะ กับแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะไอ้ศาสตร์มัน มันต้องมีสร้อยนิดนึงอ่ะเออ
เออ เหมือนเว้นไว้ <chuckles> ช่วยเติมสักนิด
อืม นะครับผม
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะแนะนำให้มาดูกันในช่วงนี้นะฮะ สำหรับคนที่อยู่บ้านยาวๆนะครับผม
ครับ
เออแล้วก็
น่าจะยังอยู่กันอีกยาวนั่นแหละ
ถูกต้องนะครับผมกับโควิดแบบนี้ โอเค ก่อนจากกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ ดูไปแล้วชอบไม่ชอบหรือแบบเฮ้ยฝั่งที่อ่านนิยายอยากจะมีอะไรพูดเพิ่มเติมไหม เพราะเอาจริงๆเรื่องนี้มันถ้าผมจำไม่ผิดอะแม้แต่ในนิยายเองก็แปลอะไรบางอย่างไม่เหมือนกับฝั่งอนิเมะด้วยนะ
อืม
เอางี้ชื่อตัวละครอ่ะก็มีหลายชื่อแหละ โดยเฉพาะชื่อตัวเอกอ่ะ อืม นะครับผมมันมีหลายนามแล้วก็นามบางอันก็คือพูดมามันก็สปอยทันทีเลยเออ
อืม
อะไรพวกนี้นะครับผมยังไงก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะฮะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งรีบสปอยกันนะฮะถึงแม้ว่ามันจะแบบจบไปพักใหญ่แล้ว แต่ว่าเฮ้ยเรายังอยากให้คนที่แบบไม่ได้ดูเบื่อแบบเห็นแค่ว่าต่างโลกปั๊บแบบโอ้ไม่ดูแล้ว
คือถึงมันจะเป็นต่างโลก
อืม
มันก็มี gimmick ของมันเอง
ใช่นะฮะเรื่องนี้อยากให้ไปดูจริงของดีของดีนะครับ นี่เราสองคนเราดู ยี่สิบสี่ ตอนรวดภายในเวลาวันสองวันเองนะ
เออ ผมดู สอง วันจบ
เออ
<chuckles>
ใช่มันเร็วมากนะ
วันแรกวันแรกอะ สิบหก ตอนมั้ง คือตอนแรกกะเปิดดูเล่น
เออ
ๆ เฉย ๆ แม่งยาว เฉย
ยาวยาวยาวจริงคุณยาวจริงเออนะฮะแต่ว่าแบบไอตอนหลังๆนั่นแหละเราแค่บอกเตือนไว้ก่อนว่าต้องทน
เออ อืม เออ ต้องทน คือเนื้อเรื่องอะมันกำลังแบบ
ใช้คำ
เฮ้ย แต่ว่าแบบสวนทางกับ
อืมซิ
ควอลิตี งานภาพ
ใช่มันจะเรียกว่าเผาก็
เผาแหละ
ก็เออมันก็คือเผาแหละแต่
ผมว่า เผาแบบเผาป่าอะ
เออนะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงในช่วงสุดท้ายแล้วกันนะฮะแต่ว่าเฮ้ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามจริงๆนะฮะก็ใครอยากจะอุดหนุนนิยายหรือมังงะก็ไปอุดหนุนเขาได้อยู่ที่ฟินิกหมดเลยนะครับผมเพราะมันเป็นของคาโดคาวะ
เออ ครับผม อา
อืมนั่นเองนะฮะ
ดูแบบเหมือนดู ดูจบแล้วอยากเสพเนื้อเรื่องต่อก็ได้นะ
อืม
ตามไปเลย เพราะว่ากำลังเข้มข้น
ใช่ ถูกต้องมันมันมัน epic นะมัน epic
อืม ใช่ ถึงเสียดายไง
มันมีความ epic
ถึงเสียดายตอนแบบ
อืม
merge รวมเนื้อเรื่องอะ โอ้
ใช่ถูกต้องนั่นเองนะฮะโอเคพบกันใหม่วันศุกร์หน้ากับ Freestyle Friday นะฮะก็ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะฮะก็วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ
ครับ
ไอไอไอชุนน่ะมึงมึงเป็นคนที่แบบมันคือโชเนนดักดานอ่ะมันคือ
เออ ใช่
ใช้คำนี้เลยได้ไหมแรงไปไหม
ไม่ ไม่ ไม่เก่ง มีโลกในอุดมคติของตัวเอง เออ แบบ
อุดมการณ์มึงแบบไม่ได้นะเพื่อนต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องคือโง่แบบคือโง่แบบโง่อะรู้ไม่ใช่คำว่าโง่รู้น้อยแต่เสือกมั่นใจผิดผิด
เออ เออ เออมั่นใจ มั่นใจ มี มันมีความมั่นใจ
เออ
แต่ว่าตัวเองไม่มีพลัง หรือแบบไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไร ไหวพริบที่ดีพอในการจะจัดการเรื่องต่าง
ใช่
ๆ
ไม่ไม่ได้ฉลาดด้วยแม่งเป็น character พระเอกที่แบบพระเอกโดนกระทืบเหมือนเหมือนเหมือนพระเอกในการ์ตูนสิบแปดบวกอ่ะ
เออ <chuckles> ไอ้เหี้ย การ์ตูน เอ็น ที อาร์ นะ
เอออย่างนั้นน่ะ